สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ คนค้นพระนะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ <coughs> ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ มวลสารครับ มีมวลสารนะครับนี่ครับ นี่ครับ สมเด็จเก่านะครับ แก่มวลสารนะครับ หมายเลขสองครับเป็น วัดเกตนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับ พิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับนี่ครับ สวยนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเสงนะครับเลี่ยมเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อเสงวัดประจันตคามนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ หลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์นะครับ ปีศูนย์สี่นะครับ แล้วก็มีจานนะครับ หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์นครสวรรค์นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่ครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ ก็มีจานนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษนะครับ มีตัวโค้ดด้านหลังนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ คุกลักแดงนะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับนี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับ หล่อโบราณนะครับ หลังเป็นยันนะครับ มีรอยตะไบนะครับ อุปคุตหล่อโบราณนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่เย็นนะครับวัดสระปะเรียนนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ ข้างหลังมีพอพานนะครับนี่ครับ ข้างหลังเป็นพอพานนะครับ ก้านธูปนะครับแล้วก็ พันเป็นตัวพอพานนะครับ หลวงปู่เย็นนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอินครับนี่ครับ มีมวลสารนะครับ นี่ครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นสมเด็จนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับนี่ครับยันลึกๆเลยนะครับแล้วก็มี ตะไบนะครับมีรอยผงผงตะไบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น พระวัดพับนะครับ นะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระปิดตา เจ้าคุณสี่นะครับนะครับหลังเป็นยันกระบองไขว้นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ ข้างหน้าปิดทองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมนะครับ ทองผสมเก่าๆนะครับนะครับ แห้งๆเลยนะครับนี่ครับมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ หมายเลขสิบสี่เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ แล้วก็มีรอยจานนะครับ นะครับ หมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ วัดกบนะครับนี่ครับ นครสวรรค์นะครับ สวยนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับ ธรรมศาลานะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ต่อคำว่าหลวงพ่อน้อยนะครับนะครับ หล่อโบราณนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อดูนะครับต่อโค้ดนะครับด้านซ้ายมือนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญยันดวงหลวงพ่อดูนะครับ ด้านหลังเป็นยันดวงนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะครับ สามร้อยบาททุกรายการนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับเป็นสมเด็จ หลังรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อพริ้งนะครับ เหรียญหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์กงธนงนะครับด้านหลังตอกโค้ดนะครับพอพานนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ หมายเลขยี่สิบสองครับเป็น ชินราชหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองครับ สองสี่หกสามครับชินราชหลวงพ่อหม่นครับวัดคลองสิบสองครับ หมายยี่สิบสามครับเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์ปั้นนะครับนี่ครับ มีมวลสารน่าจะเป็นชันหมากหรือเปล่าครับนี่ครับ คล้ายๆชันหมากนะครับ นี่ครับ เป็นเส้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 นนะครับนี่ครับ ยี่สิบสี่ครับเป็นสมเด็จนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับนี่ครับ สมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ครับ ยี่สิบห้าครับเป็นแหวนหล่อ หลวงพ่อกวยนะครับ แหวนหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ ยี่สิบหกครับเป็นพระปิดตา เนื้อผงคุกลักนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อบุ้ยนะครับเนี่ยครับเป็นพระปางลีลานะครับเนื้อทองผสมนะครับ เป็นตะไบด้านข้างนะครับ หลวงพ่อบุ้ยนะครับเนี่ยครับ ยี่สิบแปดครับเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ลงยาแล้วก็ต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบเก้าครับเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดหนังเสือนะครับ ลงรักนะครับปิดทองนะครับ สามสิบนะครับ เป็นคุดอาจารย์วรานะครับ รุ่น โคตรรวยนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ ครับ เป็นคุดอาจารย์วราพร้อมกล่องนะครับ วัดโพทองนะครับ สนใจนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ นะครับ รายการละสามร้อยบาททุกองค์นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ